มี MV หนึ่งที่ผมดูแล้วผมแบบหืมเผย
เผย
เห็นได้ข่าวว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรมาจาก
อ๋อใช่ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้เขียนจากชีวิตตัวเองครับ
ครับ
ก็ อันนี้จริงจังครับเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ตอนนั้นเขียนมาจากช่วงชีวิตหนึ่งที่ถูกรังแกถูก กีดกันถูกกดทับต่างๆ เพราะว่าแค่เราไม่เหมือน เราแปลกกว่าเพื่อนอะไรครับมันเป็นวัยเด็กของผมที่ไม่ได้ดีมาก อาจจะมีหลายๆคนที่แบบเคยประสบชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยครับว่าแบบเราแตกต่างจากคนอื่นอ่ะแต่เราถูกผลักออกมาแค่เพราะว่าเราแตกต่างแล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็เลิกที่จะแคร์เลือกที่จะสนใจ แล้วสักวันหนึ่งเราก็อาจจะเจอคนที่แบบยอมรับเราได้ในแบบที่เราเป็นเราอะไรเงี้ยครับ บอกกับโลกซะครับว่าโลกใบนี้มีคนแบบคุณอยู่
โอ้เป็นพลังที่ดีมากนะครับเป็นพลังที่ดีมาก ป้อมถึงเวลาแล้วล่ะ
ที่จะต้อง
ที่ป้อมต้องเผย
เผยให้โลกรู้
ว่า
รั่ว
<laughs>